ผู้โดยสารอเมริกันเลือดเดือด ผลักนักบิน เพราะกร่างเกิน เอ็ดเวิร์ด ฟอสเตอร์ถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกายนักบินของอเมริกันแอร์ไลน์ที่สนามบินนานาชาติแคนซัสซิตี้ ข้อบาดหมางของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นบนเครื่องบินที่นักบินรายนี้เป็นผู้โดยสาร เอ็ดเวิร์ดบ่นว่านักบินรายนี้กร่างในช่องทางเดินมากเกินไป และก็ไม่สุภาพมากๆด้วย พวกเขาเดินทางมาจากดัลลัสก่อนที่การโต้เถียงจะปะทุขึ้นที่สนามบินแคนซัสซิตี้ เอ็ดเวิร์ดได้พยายามที่จะถ่ายบัตรของนักบินรายนี้ แต่เขาโดนผลัก เขาก็เลยผลักตอบ ด้วยความบันดาลโทสะมันยังทำให้เขาเกิดอยากจะแลกหมัดกับคุณนักบินด้วย แต่ว่านักบินโบกมือไม่ขอเล่นด้วย ตอนแรกคุณนักบินตัดสินใจที่จะไม่เอาความ แต่สุดท้ายก็ได้เปลี่ยนใจในภายหลัง